ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญโภคทรัพย์ หลวงพ่อเส็ง วัดศรีประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญโภคทรัพย์หลวงพ่อเส็ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่มีการปลูกต้นโพตรัสรู้พันพุทธคยาที่วัดประจันตคาม ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงกลมไม่มีหู ด้านหน้าเป็นรูปนางกวักนั่งในท่ากวักทรัพย์ มีถุงเงินสามถุงอยู่ด้านหน้า ด้านบนมีอักขระขอมอ่านว่า สิริโภคา นะมายะโท สัพพะทะนัง บริเวณปลายมือขวาของนางกวักจะมีการต่อโค้ด ลักษณะโค้ดจะเป็นโค้ดดอกจันสิบหกแฉก ด้านล่างของเหรียญมีอักษรไทยจารึกว่าเหรียญโภคทรัพย์ ด้านหลังเหรียญมีอักษรไทยอยู่บริเวณรอบขอบเหรียญข้อความว่าเหรียญโภคทรัพย์ในพิธีปลูกต้นโพตรัสรู้พันพุทธคยาวัดศรีประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และตรงกลางเหรียญเป็นโพ บนยอดมีอักขระขอม ส่วนในใบโพมีอักขระขอมสองแถว อ่านว่า อุอะภะสะนชารีติ ประสิทธิลาภา ในด้านของพุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้นั้น เป็นเหรียญโภคทรัพย์ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่า เด่นในด้านเมตตามหานิยม เรียกทรัพย์ เหมาะแก่ผู้ที่ทำการค้าขายเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเส็งเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ณ บ้านเมืองใหม่ อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เข้าอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อเส็งท่านมีวิชาซึ่งเป็นที่เลื่องลือมาก คือวิชาเรียกทรัพย์ เล่ากันว่าทุกครั้งเมื่อทางวัดศรีประจันตคามมีงาน หรือจำเป็นต้องหาทุนทำการก่อสร้างอย่างใดอย่างหนึ่ง หลวงพ่อเส็งไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญที่ไหน แต่จะให้ลูกศิษย์นำเอาธงพระศรีวลีไปปักบนต้นพิกุลต้นใหญ่ใกล้พระอุโบสถ จากนั้นท่านก็จุดธูปนมัสการพระประธานในพระอุโบสถแล้ว ท่านก็ออกมาบริกรรมคาถาใต้ต้นพิกุลนั้น เมื่อธูปไม่หมด ท่านก็จะจุดธูปดอกใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อควันธูปลอยไปทิศทางใด ก็จะมีผู้คนจากทิศทางนั้น แห่กันมาทำบุญถวายปัจจัย และสิ่งของเป็นจำนวนมาก จนทำให้คนมาทำบุญแน่นทุกงาน และมีปัจจัยกับสิ่งของมาทำการก่อสร้างจนสำเร็จทุกครั้ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่